เฮ้ยเราจะหาเงินเข้าบริษัทกันยังไงดีวะเนี่ย
ไอ้เสือไอ้ตัดกูสองคนมีทางออกกูมีพระสมบัติแม่ ยังไม่ได้กัน4-5 หมื่นแล้ววะ
โอ้ยจะดีเหรอวะอ้น
มึงอย่าถามว่าจะดีเหรอมึงถามว่าจะพอหรือดีกว่า
พระกูไม่มีกรอบด้วยไอ้ตัดไม่ได้ค่ากรอบแน่นอน
ขายแน่เหรอ ขายเท่าไหร่ 500,000 ลดหน่อยได้ไหม เฮียจะให้เท่าไหร่ 500
สวัสดีครับผมอ้นจากช่อง AttitudeX ครับวันนี้เราจะไปขายพระกันปล่อยพระครับหลวงปู่โต๊ะไปดูกันว่าแท้หรือปลอมไปครับลุย
ใช่ครับ
เรากำลังเดินทางไปกรุงเทพมหานคร
ใช่ฮะ
ไปที่ที่เซียนหลวงปู่โต๊ะอยู่นะครับเราจะเอาพระไปให้เขาดู วันนี้ ดูลุ้นกันนะครับ ว่าแท้หรือปลอม ถ้าแท้เราก็กลับมาแบบลูกเศรษฐีนะครับวันนี้
ได้สักกี่แสนครับ
ยังไม่ได้ก็ถ้ากี่บาทครับ
4-5 แสนแล้วครับจัดไปครับและพระไม่มีกรอบด้วยวันนี้ไม่ได้ค่ากรอบแน่นอน <laughs> ตอนนี้เรามาถึงร้านขายพระแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ครับ ร้านคุณเอ็มหัดเทพนะครับเดี๋ยวเราจะไปขายหลวงพ่อโต๊ะกันนะครับ ดูครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากหน้าร้านแล้วนะครับ เราขายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ของแท้ป่ะไอ้
ของแท้แน่นอนครับเจ้าของร้านการันตีแล้วก็มีการซื้อขายเรียบร้อยครับราคาก็กำไรครับหน่อๆเดี๋ยวเราเอากำไรไปต่อยอดกันนะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยลุย ตอนนี้เราเดินทางออกมาแล้วครับเราได้กำไรจากการขายพระเดี๋ยวเราจะเอาตังค์ไปเลี้ยงกัน
ทำบุญดีกว่า
ทำบุญนะ
ทำบุญ
หมดเลย
อ๋อทำบุญหมดเลยครับ
มีคลิปทำบุญมาให้เดี๋ยวเขาทวงนะ
ไปทำบุญ
ทำบุญเด็กสงเคราะห์
เดี๋ยวเราจะเอากำไรไปเลี้ยงฉลองกันนะครับวันนี้ เราเล็งร้านอาหารข้างหน้าไว้แล้วแจ๋วมาก
ชายสี่
ชายสี่มีเคี้ยว ไอสัตว์
ได้แค่นี้แหละ
โอเคครับ
ไอ้นี่มึงต้องบอกใหม่ว่า ผมไม่มีกรอบแต่ผมก็ได้เงินมาแล้วครับ
พระผมไม่ได้ค่ากรอบครับแต่ผมได้มาแล้วกำไรล้วนๆพระจริงนะครับ
พระจริงครับ
ไม่ปลอมครับพระจริงไม่ใช่บิณฑบาตได้นะครับผมจริง
พระจริงพูด
ไม่ได้โม้
พระจริงพูดได้กินข้าวได้
กินข้าวเดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายครับทุกคน